โจทย์ให้หาพื้นที่รูปสามเหลี่ยม A B C ซึ่งแนบอยู่ในรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า A D E F พื้นที่รูปสามเหลี่ยมหาได้จากสูตร หนึ่งส่วนสอง คูณฐานคูณสูง สูงคือเส้นที่ลากจากมุมยอดลงมาตั้งฉากกับฐาน ซึ่งอาจจะอยู่ในรูปสามเหลี่ยม อยู่ด้านข้างของสามเหลี่ยม หรืออยู่นอกรูปสามเหลี่ยม ถ้าจะหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี จากสูตร หนึ่งส่วนสอง คูณฐานคูณสูง จะต้องรู้ความยาวฐานของสามเหลี่ยมและส่วนสูงของสามเหลี่ยม ถ้าให้ เอ ซี เป็นฐานของสามเหลี่ยม B เป็นมุมยอดของสามเหลี่ยม เส้นที่ลากจาก B ลงมาเส้นนี้ใช่ส่วนสูงของสามเหลี่ยมหรือไม่ เส้นทุกเส้นที่เห็นในตารางคือเส้นที่ลากขนานกับแนวนอนและขนานกับแนวตั้ง เนื่องจาก เอ ซี ไม่ได้ขนานกับแนวนอน ดังนั้นเส้นที่ลากขนานกับแนวตั้งจึงไม่ได้ทำมุมฉาก มุมที่เห็นตรงนี้ไม่ใช่มุมฉาก เพราะฉะนั้นเส้นที่เห็นเส้นนี้ไม่ใช่ส่วนสูงของสามเหลี่ยม ถ้าให้ เอ บี เป็นฐานของสามเหลี่ยม C เป็นมุมยอดของสามเหลี่ยม เนื่องจาก เอ บี ไม่ได้ขนานกับแนวตั้ง เพราะฉะนั้นเส้นที่ลากจากมุม C ไปขนานกับแนวนอน จึงไม่ได้ทำมุมฉากกับฐานของสามเหลี่ยม ในรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี ด้านแต่ละด้านของสามเหลี่ยมไม่ได้ขนานกับแนวนอนและไม่ได้ขนานกับแนวตั้ง เพราะฉะนั้นในรูปสามเหลี่ยมนี้จะไม่มีมุมไหนเป็นมุมฉาก ทำให้ไม่สามารถหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี ได้จากสูตร หนึ่งส่วนสอง คูณฐานคูณสูง สูตร หนึ่งส่วนสอง คูณฐานคูณสูง สามารถใช้หาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมที่อยู่ตรงมุมของสี่เหลี่ยมผืนผ้า เพราะมุมของสี่เหลี่ยมผืนผ้าเป็นมุมฉาก F เป็นมุมฉาก เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยม เอ เอฟ บี สามารถคำนวณได้จากสูตรเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง E เป็นมุมฉาก สามเหลี่ยม บี อี ซี สามารถคำนวณหาพื้นที่ได้จากสูตรเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง D เป็นมุมฉาก พื้นที่สามเหลี่ยม เอ ดี ซี สามารถคำนวณได้จากสูตรเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง พื้นที่สามเหลี่ยม เอ เอฟ บี เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคือ เอฟ บี ซึ่งยาว ห้า ช่อง และคูณสูงคือ เอ เอฟ ซึ่งยาว หก ช่อง พื้นที่เท่ากับ สิบห้า ตารางหน่วย พื้นที่รูปสามเหลี่ยม บี อี ซี เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน ซึ่งยาวสามช่อง คูณสูง ซึ่งยาวสี่ช่อง จะเท่ากับหกตารางหน่วย พื้นที่รูปสามเหลี่ยม เอ ดี ซี เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐาน ซึ่งยาวสองช่อง คูณสูง ซึ่งยาวแปดช่อง ได้พื้นที่คือแปด พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เอ ดี อี เอฟ เท่ากับกว้างคูณยาว ก็คือกว้างหก ยาวแปด ได้พื้นที่สี่สิบแปดตารางหน่วย พื้นที่รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี ได้จากพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ลบพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมสีม่วง ลบพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมสีเขียว ลบพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมสีฟ้า จะได้พื้นที่สิบเก้าตารางหน่วย คำตอบคือข้อสาม